จะไม่หวานกินใจ
ส่งเสริมสุขภาพตำบลเด่นราชนะคะ ท่านให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านให้เกียรติมา 10 มิถุนายน 2566 ค่ะสำหรับวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เป็นวันศุกร์ทั้ง 4 ขบวนค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีการจุดบั้งไฟนะคะเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมชม
กำนันบุญมีแสนพล ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองคูนะคะบ่มีอย่างหลายขอตอบแทนพี่น้องทุกๆคนนะคะ มีอย่างเด้อค่ะให้หาให้ฮอดหักกันคือเก่ามาเป็นพี่น้องกันแล้วนะคะ ยินดีเป็นส่วนหนึ่งอยู่รวมกินน้ำกินน้ำอยู่น้ำกับพี่น้องบ้านหนองคูณตำบลบิดลาดที่รักทุกท่านนะคะ
ในนามประธานคณะกรรมการจัดงาน ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอหนองฮีที่ได้ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานอนุรักษ์สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหนองคูณ ประจำปี 2566 การจัดงานอนุรักษ์และสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหนองคูณ ประจำปี 2566 นี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจ ระหว่างผู้นำชุมชนทั้งฝ่ายท้องที่ฝ่ายท้องถิ่น วัดไซทอง โรงเรียนบ้านหนองคูณและพี่น้องประชาชนชาวบ้านหนองคูณทั้ง 4 หมู่บ้าน ให้การสนับสนุนอย่างดียิ่งในการจัดงาน ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากวัดไซทองบ้านหนองคูณ และบ้านหนองคูณทั้ง4หมู่บ้าน รวมถึงผู้สนับสนุนจากทุกภาคส่วน การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่ออนุรักษ์ประเพณีบุญบั้งไฟถิ่นอีสานให้คงอยู่ชุมชนตลอดไป 2. เพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะการฟ้อนรำที่สวยงาม และสะท้อนถึงวิถีชีวิตดั้งเดิม 3. เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนได้เรียนรู้วัฒนธรรม และตระหนักถึงการสืบทอดวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงาม 4. เพื่อส่งเสริมความเข้มแข็ง ความสามัคคี และมีการมีส่วนร่วมภายในชุมชนบ้านหนองคูพี่น้องเกษตรกร ให้มีน้ำมีฝน มีข้าว พืชพันธุ์เพื่อนำความสุข
ในวันนี้ก็ผมก็รู้สึกยินดีนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานอนุรักษ์และสืบสาน งานประเพณีบุญบั้งไฟของบ้านหนองคูณประจำปี 2566 ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านประธานคณะกรรมการจัดงาน ทำให้ทราบว่าพี่น้องชาวบ้านหนองคูณ มีความรักความสามัคคี มีความเข้มแข็งในการที่จะอนุรักษ์สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟอันดีงาม ที่เป็นวิถีภูมิปัญญาเป็นเอกลักษณ์ความภาคภูมิใจและ รวมทั้งศิลปะการฟ้อนรำที่สวยงามที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรม ที่ควรค่าที่จะสืบสานอนุรักษ์ไว้ให้กับเยาวชนรุ่นหลังสืบไป ประเพณีบุญบั้งไฟนั้นเป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ เพื่อบวงสรวงเทวดาได้อำนวยให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล มีข้าวปลามีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงศิลปะวัฒนธรรมการฟ้อนรำที่สวยงามส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สมควรที่หน่วยงานภาครัฐและชุมชนในท้องถิ่นจะได้สืบทอดและอนุรักษ์ไว้ การจัดงานอนุรักษ์และสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหนองคูณประจำปี 2566 นี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนหน่วยงานราชการพี่น้องชาวบ้านหนองคูณและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมกันสืบสาน ทั้งกำลังกายทั้งกำลังใจและกำลังทรัพย์ และขอให้การจัดงานครั้งนี้จงสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้จงทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วกับผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวบ้านหนองคูณและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านร่วมกันเปิดงานอนุรักษ์และสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหนองคูณประจำปี 2566 ณ บัดนี้สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านอุดมเกียรติหงมาลานะคะนายอำเภอหนองฮีพร้อมด้วยแสดงในวันนี้นะคะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะตัวแทน ค่ะลำดับถัดไปนะคะเป็นขบวนจากหมู่ที่10ค่ะ ค่ะขบวนถัดไปนะคะ ค่ะสำหรับหมู่ที่12ไปนั้นเป็นขบวนที่จะทำการแสดงในลำดับที่2ค่ะลำดับที่2นั้นเป็นขบวนจากบ้านหนองคูณหมู่ที่8นะคะสำหรับหมู่ที่8นั้นนะคะก็โดยการนำของท่านกำนันบุญมีแสนพลนะคะกำนันตำบลเด่นราชค่ะท่านผู้ช่วยบุญเลี้ยงเดชศรีนะคะท่านนะคะเดินเข้ามาในส่วนของพิธีที่จะทำการแสดงแล้วนะคะ ลำดับที่3นะคะในช่วงที่รอเตรียมความพร้อมของขบวนนะคะขออนุญาตอ่านรายนามของท่านผู้ที่สนับสนุนการจัดประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านหนองคูณประจำปี 2566 นะคะ พระครูใบดีกาชาตีวิสารโทนะคะเจ้าอาวาสวัดไซทองค่ะสนับสนุนเป็นงบประขันตีค่ะนี่คือการ ลำดับต่อไปนะคะนี่จะเป็นการแสดงฟ้อนรำจากคณะบ้านหนองคูณกลางหมู่ที่10นะคะสำหรับหมู่ที่10นี้ให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับขบวนนะคะจะได้นำเรียนก่อนที่จะเริ่มการแสดงนะคะความสุขความมั่นใจและความปรารถนานะคะสำหรับขบวนฟ้อนรำของหมู่ที่10นั้นนะคะประดิษฐ์ท่ารำโดยคุณบัววรเชิงหอมค่ะจัดขบวนรำโดยคุณโอวาทหินซุยประธานอสมหมู่ที่10นะคะควบคุมการแสดงรำเซิงโดยสบตหมู่ที่12นะคะ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะขอบพระคุณผู้สนับสนุนกำลังทรัพย์ทุกท่านนะคะในการจัดงานวันนี้ขอบพระคุณท่านพระครูใบดีกาชาตีวิสารโทนะคะเจ้าวาดวัดไซทองบริจาคเงินสนับสนุนสำหรับการจัดงานในวันนี้ 20,000 บาทค่ะขอบพระคุณผู้สนับสนุนขบวนฟ้อนรำทุกท่านนะคะขอบพระคุณไปยังผู้ที่สนับสนุนป้ายประเพณีบุญบั้งไฟของบ้านหนองคูณนะคะขอบพระคุณ ทุกท่านเลยนะคะดังรายชื่อต่อไปนี้นะคะผู้สนับสนุนป้ายประเพณีบุญบั้งไฟค่ะท่านสจวรการกมลเลิศผู้อำนวยการสรรเสริญคุณครูสุมาณีกลิ่นคูณผู้ใหญ่นงเยาวันภูงาสบตประกายสมมณีสบตรัตดาวันหินซุยผู้ช่วยผู้ใหญ่